สวัสดีครับจากเพจนครพนมโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์อยู่กันที่บ้านกอกนะครับ ตำบลปลาปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม วันนี้ทีมงานเข้ามาติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาล โซล่าเซลล์ขนาด 1,200 วัตต์นะครับ ชุดนี้เราใช้ปั๊มของ Kento 1,200 วัตต์ ดูสเปคปั๊มนะครับ เป็นปั๊ม Kento นะครับรุ่น KT4 SC 13-58-110-1200 MJ นะครับรุ่นนี้สามารถทำปริมาณน้ำได้สูงสุดที่ 13 คิวนะครับ สามารถส่งสูงได้ที่ 58 เมตรนะครับ จับคู่กับแผงโพลี ขนาด 360 วัตต์ของ Jinko บ่อนี้เป็นบ่อ 5 นิ้วนะครับ เจาะลึกที่ 51 เมตร เราทำการหย่อนท่อลงไป 7 ท่อนก็ 28 เมตรนะฮะท่อออก 2 นิ้วนะครับ ช่วงนี้เวลาประมาณ เที่ยง 25 แดดไม่ค่อยแรงนะครับ แดดไม่แรงมีเมฆเยอะหน่อย เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้ที่เท่าไหร่ โวลต์ตอนนี้ได้อยู่ที่ 31 ประมาณ 31 โวลต์นะครับ30 โวลต์ 130 โวลต์ รอบของปั๊มทำงานอยู่ที่ 2,441 รอบนะครับ แอมป์กินอยู่ที่ 8.5 แอมป์ กำลังวัตต์รวมได้สูงสุดอยู่ที่ตอนนี้ 762 เช่นนะครับตัวชุดนี้เราก็ ทำการเดินท่อ จ่ายลงสระน้ำให้ลูกค้านะครับแล้วก็ต่อแยกมาอนาคตลูกค้าจะทำหอถังน้ำบริเวณนี้ แล้วก็อีกส่วนนึงก็จะปล่อยลงไปที่นา ดูปริมาณน้ำที่ออกจากท่อกันนะครับ น้ำขึ้นเต็มท่อนะครับ ท่อ 2 นิ้ว ไปไหน ไม่ เป๊กเลย ลงสระ ตอนนี้เราบายพาสลงสระก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อลูกค้าต่อให้ต่อชั่วคราวครับ ท่อไม่ขนานพื้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลูกค้าต่อชั่วคราวให้ต่อชั่วคราวก่อน ก็จะมี ตกท้องกระทะบ้าง เชิดบ้าง ถือว่าปริมาณน้ำก็ขึ้นมาดีครับ แดดไม่ค่อยแรง เมฆเยอะมาก แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้ บ่อนี้เป็นของลูกค้าเก่านะครับที่มาติดตั้ง เดิมที เมื่อเดือนที่แล้วก็ลูกค้าก็ได้ติดชุด ปั๊มโซลาร์เซลล์แบบระบบ AC/DC เนาะ ชุดนั้นใช้ไป8แผง แล้วก็ติดโคมไฟ UFO โซลาร์เซลล์ไป6ชุดกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ไปอีก6ชุดวันนี้ก็เลยให้เข้ามาติดตั้ง ชุดสูบน้ำบาดาลขนาด 1,200 วัตต์ที่นาอีกแปลงหนึ่ง
เอา
ครับ น้ำขึ้นเต็มท่อดีครับ แกไปไหนแกไปกินข้าวเหรอ ฮะ
นี่ก็มาบ้าน
กินข้าว ครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ